การตีดาบตลับลูกปืนด้วยเตาถ่าน ความยากอยู่ที่การคุมไฟค่ะ เพราะช่วงเวลาที่จะตีรีดตลับลูกปืนได้อย่างเหมาะสม กับช่วงเวลาที่ตลับลูกปืนจะเสื่อมสภาพนั้น อยู่ใกล้กันเพียงเสี้ยว เมื่อปราศจากเครื่องวัดอุณหภูมิ ก็ต้องใช้การกะประมาณด้วยสายตา การตีรีดก็ต้องตีให้เหล็กมีการบิดตัวน้อยที่สุด เพราะเหล็กมีความบาง ยิ่งชุบน้ำเปล่าด้วยแล้วก็ยากขึ้นไปอีก แต่ต่อให้ยากเพียงใด เราก็ทุ่มเทเพื่อผลงานที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แม้ที่บ้านเครื่องมือช่างอาจจะมีจำกัด แต่จินตนาการของเราไม่เคยถูกจำกัด หยิบก้อนหินหนึ่งก้อนวางขอนไม้ เล่าเรื่องราวยิ่งใหญ่ตามใจฝัน รำพึงถ้อยร้อยคำมารำพัน เกิดอาณาจักรอนักอนันต์นิรันดร คราล่วงฝันวันวัยผ่านไปแล้ว สิ้นวี่แววความฝันของวันก่อน ใจวุ่นวายตื่นตระหนกตกตะกอน ดังไฟร้อนเผาสิ้นจินตนาการ